สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 มิถุนา 2022 Blei ma sai tao này ạ. Hả? Blei ma sai tao à? Blei phi. เพิ่งไปเอามาจากต้นสดๆ นะครับ ผลไม้ป่า
ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็น
เอาลง เอาลงจาน จาน
ได้ใบมานี่ใบ
ที่มันกินได้จริงๆ ก็มีแค่นิดเดียวเองนะครับ มันจะหวาน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึง นี่นะครับ ที่อยู่ข้างในนี่นะครับ รสชาติหวานมาก แต่เปลือกมันเนี่ยอย่างหนาเลย ประมาณ 3 มิลนะครับ เปลือกมันนี่เหม็น เอ้ย ไม่ใช่ เปลือกมันนี่มันจะเปรี้ยวอ่ะ โคตรเปรี้ยวอ่ะ ไม่ใช่แค่เปรี้ยวอ่ะ มันจะดูเหมือนเน่านะครับ แต่มันก็เน่านั่นแหละ ถ้ามันไม่เน่ามันก็กินไม่ได้
เฮ้ย ปีใหญ่มาหน่อย
อื้อหือ หวาน หวาน Amma dia lok ta pua.
อันนี้มันเป็นเต่าตา
มา มา ไปตีวิกลาโต๊ะนั่งแข่ง
อันนี้มันเป็น
เห็นไหม มันมีรอย มันมีรอยเป็นเส้นๆ นะครับ
แซ่บตอยเกียกให้กระพานแหละ
แตง
แก อันนี้มันใช่แตง <laughs> เฮ้ย เซอ
ไหนวะ โอเค
เฮ้ย กูแรง
ตี ตี ไหนวะ
อาโล
ใช่ปะ นี่ไง แตกแล้วเห็นไหม
อร่อยอ่ะ อื้อหือ เกียงต่อ
อื้อหือ แค่เป็นมันหยอกต่างอะ
<laughs>
อันไหนสวยกว่า แค่เป็นมันหยอกบ้องต่าง เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้
อันนี้
เอามาดิปรากงามงาม เห็นไหมจี้มะ
Lo i tong
เห็นไหมจี้ งามงาม ต้องปราก มันก็บอกว่านะ
เอา เอาเรื่องเบอร์จ้ะ
อื้อหือ
ต้องปรากหา
ภาษาบ้านเราเขาจะเรียกว่าไบรฟีนะ ภาษาไทยเรียกผลไม้อะไรไม่รู้
ปราก ปราก
หวาน รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับผม อื้อหือ โคตรอร่อยอ่ะ
น้ำ เอาสมองไปกระกรึบของเตี้ยว
ว่าปรัดไอ้ปรัดกระกรึบกระกรึบสิ แหละ
ก็ให้หมดเอากระกรึบของเตี้ยว เอาไปจอน แนงซิละ เออ ไปกรึบ
อ้าว กล้องกูผิดด้านเหรอวะเนี่ย เมื่อกี้ ต้องด้านนี้ดิ โฮม โฮม แต่ยังไง อย่างแจ่มเลย ส่วนเปลือกมันเนี่ยจิ้มกับน้ำพริก น้ำพริกถั่วเน่า โคตรลังอร่อยเลยแหละครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็
ไอ้ไก่บ้าบงมากันยัง
กูจะถ่ายตัวเองทำไมเนี่ย จิ้มกับน้ำพริก อื้อหือ อร่อย
ปัง ปัง มา เฮากะอ่าง